17 26มิถุนายนบัดน,นี้เป็นครั้งที่57วันที่26วิถุนายน2568ข้าพเจ้าสุวิชิทธ์389ขอถวายเสียงสวดตะยายประสูติพระปร,ะริญและมนต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์าายทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดหนึ่ง <your life. S 1> <1. S 2> บทกลับพัฒนาไตรอรหังสัมมาสมุทตูปะวาพุทธังบควันตังพิวาเทียสวากขาตูคะวตาธรโมธรรมังน้มัสสานิสุปฏิปนโนปะวโตสาวุสังโฆสังฆน้ำมาน สองบทบูชาพระพริพินาคอระหังจำมาสัมพุโตสุจิรังปริณิพุโตคุเนหิตทารมาโนธานิปารมีหิตจะทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสรนังคโตปูเชมิรัตนตะยังธรรมังจราณิโสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตราคจันตุเทวดาสถามังมุนิราชสสะสุลันตุสักโมกขันสักเคกามีจารูเปสิริสิกะรัตเตจันตลิเเควิมานีทีเปรัตเตจกามี ตารุนาคาหานีเ,านเ,นเคเเหะวัตุมหิเกเตปุมมานจจย,ยันตุเทวาชจลาตาลวิสมียะกาันทัปปนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวารวัจนะังาทาตโตเมสุนันตุธรรมสวรรกาโลอายมบทันตาธรรมสวรรกาโลอายมปัทันตาธรรมสวรรกาโลอายมปัันตาสี่บทสวดปุปภาคน,นัมการนโมตัสสะภะกวะโตอรหะโตสัมม,าส,ม,มสา,าสัมพุทธสสะนโมตัสสะภะกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะ นโมตัสสะพะกวาตัวราตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดใรสรณคุมนปาระพุทธังสรณนังกชามิธรรมังสรณนังกชามิสังฆังสรณนังกชามิทุติยมปิพุทธังสรณนังกชามิทุติยมปิธรรมังสรณังกชามิทุติยมปิสังฆังสรณนังกชามิตติยมปิพุทธังสรณังกชามิตัติยมปิธรรมังสรณนังกชามิตติยมปิสังฆังสรณนังกชามิหกบทสัตบทสวดสัจจริยาคาถา นัตติเมสระน an ังอัญังพุทธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหโนตุสัพปทานัตต euh ิเมสระนังอัญังธรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหโนตุสัพปทานัตติเมสระนังอัญังสังโคมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหโนตุสัพปทาเจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง คำม,มังนเมรัตนปูตะวิสุทธิสารังสังขังนเมรัตนปูตะสุสีลิฏฐิอีตังนเมติรัตนังรัตนตยวังสัมาสมุสุริตวะวัตุวิเศษปูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะวะสัปพวัตตังอัสมิตยมเหปิตเทวะยถาติทันเตเอีกังวินาตติตะเรสะมมสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนจปะปาตุปูตังคมภีระยานวิสัยังอติทุตัสัตถังวิโยหิปันธิตะเชนี วิชัญญะรูปังโลกมบิเกหิติกระทันจุปรับพระนิยังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณกายตายะนามีอิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนาสิสุทธะปสา,าทฐานังปุญญติกานะมะสมมุตตะมะปุณณะปูมังทุกขะปมุตจนะมุขะสระนังคตานังปูชาระเหสุป,ปรมังอภิปูชนายังนิพานะสัตจิกิริยายุปนิสสยัตถังสัมมากิเลสะมะละ โสทะนะสิทธิยาจักสาธุหิอัถฐกุสะเลหุปะเสวะนียังปานิหิจาปิสระนังคัมมณียะมมวะตัตสมาหิตังติรัตนังสระนงังคตัมหะรัตินทิวังคณะเนสุนามัสสามาาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาตัทานุปาริจาริยาสถารตาจักปุญญะนัตถะสุกเตนะสุขีะเวมุเตเชนะตัสสัตจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจตธ,ธรรมวินยมิปมาณภูโตโลกุตระพิสมโยนิยโตสุปูชังตโซปนิสัยจะยายะอัะอัมปิวุตุวัตุตะเยปริจิตโตสุปัสสะทการูแปดนมกมาราชิติคาถาโยจักุมาโมหมาลาปากโทสามังวัพุโตสุกตูว,วิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิกเกมังชนะตังวินย,ยัง พุทธังวรันตังสิระสารมามิโลกัสะนาทัญจะวินายะกัญจะตันเตจะสาเตจยสิทธิโหตุสัพันตรายาจะวินายสำเนตุธโมทโชโยวิยะตัสสะสตุทระเสสิโลกัสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมทัรสสะทารีสาตาวะโหสันติกรุสุจินโนธรรมังวรันตังสิระสารมามิโมหปัลาทังอุปสรรตทาังตันเตจะสตเตจยสิทธิโหตุสัพันตรายาจะวินายสมเนตุสัทธมัสเสนาสุขตานนโคโย โลกัสสปาปูปะกิเลสเจตาสันตุสายางสันตินิโยชโกจักสวากขาตธรรมัง <c oughs> วิธิตังกรุติสังขังวรันตังเิลสานามิพุทธานุพุทธังสามัสสีลัทธิติงตันเตยสาเตยจะสิทธิโหนตุสพันตรายาจวินาเสมียนตุก้าบทสวนนโมการะอัตถกถา,า,านโมระโตสัมมาสัมบุตสะมหิสินนโมอุตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวะตินิทะนโม นโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนงนโมโอมาตาญาติสระรัตนตยญสสะสาตุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตาจัสปินโมการัปปภาเวนะวิกัจฉันตุอุปัตวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิหงตุสัพปทานโมการาสะเติชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตรอิเมสุตังเอกังสมัยังพะกมลาสเกสุวิหารติกปิละวัตุชนิมหาวมนิมหาตาปิกุสังเกตนัสสทิปจามตาหิปิกุสตีหีสเปหวะ อรหันติเห็นทัศน์สิ่งจะโลกาตาตัวเห็นเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาหุนติปะกวนตังทศนัยยะปิกุสังกันจัตตาโคจตุนังสุฑาวาสกายิกายนางเทวนังเอตตังหงสิยะยังโคปะกวะสเกสุวิหารติกปพิลาวัตุสมิมมาห์วันมหงันตาปิกุสังเคนาสัตถิปัญมเตหิปิกุสเตหิสปิเหววะอรหันติทัศน์สิ่งจะโลกาตาตัวเห็นเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาหุนติปะกวนตังทศนัยยะปิกุสังกันจะยนุนามะยมปิเยนาปะกวาเตนุปสังมมยาอุปสังกมติ อตาโกตาธิวตาสิยตาปีนามาปะละวะปุริโสสมจิตังวาปะหังปะสาลิยะปะสาลิตังวาปะหังสมิจเจยะเอวะมิวะสุตาวะสิสุิเวสุอันตรหิตาปะกัปปตุปูระตูปะตุระหังสุอัตาโกตาธิวตาปะกวนตังอภิวาติตังวาอกมันตังอัตังสุอกมันตังธิตาคูเอกาธิวตาปะกวปปตูสติเกอิมังกัตังอภัสสิมหาสมยโยปะวันสัมิณธิวกายะสมาคาตาอคติธรรมอิมังตมัสสมยังตะกิตาเยวะอัปราชิตะสังคติอัตาะโกอัปปะธ อัตโนอุจ oh ุกามังสุสารติวันิตานิกะอตนทวาอินทริยานิรักติปะฏิาติอัตตกวะปราติวตาภควัตุสติเกิมังคตังภปาสิจิตวาคีรังเจตวะปะลีกังอินากิรังอุหะจะไม่มีชาเตจันติสุธาวิมนาสจกขุมตาสุตันตาสุสุรักขติอัตตกวะปราติวตาภควัตุสติเกอิมังคตังภปาสิจเยกิติพุตังสันลังกตาเศนาตีคำมิสติอปายาภูมิปะหายะมนุสังติหังติวะกายังปริปุริสันติติอัตตกวะปะวา ภิกขุอมันเตชีเยปุญนาภิกขวีทัสสุโลกัตาตุสุทิวตังสันิปติตางหุติตถาคตังทัศนายยภิกขุจตัญจะเยปิเตภิกขวีอิหนสุงาติปัจจันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปกกวันตานังเอตัปะระมาญวัติวตังสันิปติตาอหิสุงเซยถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกขวปภวิสันติอนาคาตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปกกวันตานังเอตัปะระมาญวัติวตังสันิปติตาภวิสันติเซยถาปิไมหังเอตารหิอาจิกิสาม พิกวีเทวกายนังนามานิเตสิสามีพิกวีเทวกายนังนามานิตังสุนาตะสันตุกังมานสิการุธาปาศิสามีติเอวังปฏิติโคติปิกุปะวัตุปจัสมุงมกวาอิตาทวจัสิโลกรมนุกัสสามียะตัปุมาตัสสิตายสิตายกิริกปัลังไปตัตตาสมาหิตาปุตุสีหาวัสลีนาลมาหังสาวิสัมบุลุอุทาตมานัสสัสตัวิปัสสนามานาเวลาปิญโยปันจะสติยตวาวนีกัปปิลวัตเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกศาสนาลติเทวกายาอภิคันตาติวิชานาตาภิกขุโตจารตะปมกรุงสุจตวาพุทธศาสนนันตีสัมปตุรมุยานังอมนุสสารทศนังอภิเกศตัมมตคุงสารสังอัตสัตตลิงสตังเอเกีสานังอมนุสานักมตักษุงอภิเกนันตมตคุงทิสาสภาพุตาหงตันจัสมังอภิญญายาววากิตวานราชคุมาตตอมันตยิสัทธาสาวกเกศาสนาลติเทวกายาอภิกันตาติวิชานาตาภิกขุโอเยโวหังกิตยิจิสามิขิราหิอนุโมปโสุจัตตาสหัสสาวยการกุม ุูมากับปิละวัตถวาอิทิมันตุชุติมันตุวันะมันตูยะสัจสิโนโมทัมนาพิกามุงกุณังสมิติมุนังจะสหัสายะมวตายะขายนะตะวันหนุอิทิมันตุชุติมันตุวันะมันตูยะสัจสิโนโมทัมนาพิกามุงกุณังสมิติมุนังสาตาขิราติสหัสายะขายนะตะวันหนุอิทิมันตุชุติมันตุวันะมันตูยะสัจสิโนโมทัมนาพิกามุงกุณังสมิติมุนังอิจเตสุลัสาหัสายะขายนะตะวันหนุอิทิมันตุชุติมันตุวันตุละนมกัมังสิิตนังเมสาิตาาปัจสตตู สตาเจขานาตตะวันนิโน่ทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยะเสสนโนมุตมนาภิกขมุปิกุนังสมิทิมนังกุมิโรราชกยกเวปุรสันิเวศนามพิญโนางสตตสาสังเจขานังปัญิรุปัสติกุมิโรราชกรยิกูโสปะคาสมิทิมนังปุรีมันชติสังราชตะตระโตาาติกัรตปนังธิปติมหาราชยะเสิโสุตตาปิตัสสะพังหวอินทนามะมาภะลาอิติมันโตชุติมันโตวันนันโตยะเสสนโหนมุตมนาภิกขมุง อิท <S ess> ิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะเสศิณุโมธมนารพิการมุงพิคุณังสมิติมนังปัจชิมัญจัติสังราชาวิรูปโกปัสสะสติตานาคานังอธิปติมหาราชายสไซโสภุตตปิตัสสะพหโวอิธนามามหาพลายอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะเสศิณุโมธมนารพิการมุงพิคุณังสมิติมนังอุตระนจัติสังราชโกวิรูปตัปัสสะสถิตยานาคานังอธิปติมหาราชายสไซโสภุตตปิตัสสะพหโวอิธนามามหาพลายอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะเสศิณุโมธมนาร กุลิมาติสังคตตาระโตตักกีในน้วิรุณาคูประจิมิน้ำวิรูปโกคเวรูตระังทีสังจตารูเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิศาธันต์ลัมนาอัตังสุวันีกะปิลัพเทวีเตสังมายาเวนุนทาสอาคูปัญจานิกาสตามายาคูเตนทุเวดินทุวิภูจะวิคูโตัสารจะเถียนจะนูกามาเสตตจักกินุมันตุนิมันตุจะปานโตอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเซนงจะกันตะโผนารุราชาเจโนสะโพ อากูปัญจะสิโคเจวะติมพรูสุริยะปัจสาเอเตจันยีจราชานูคันทพาศราชุภิโมทมนาปิกามุงพุณังสมิติมุณังอาทัคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตจักกะกัมพลัสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุณะทัตตารถาพระตารถาจากอาคูนาคายะสสินูอิราวันโมหานาคูโสปะคะสมิติมุนังเยนาคาราเจสหัสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักคูเวหานยะสาเตวนามัจจปตา จิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมามะกาสีพุทโธสันหะอิวะจายุภะพัญตานาคาสุปนาสำนักกัางสุทังชิตาวชิราหัตถินะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวัศวัตเซติทิมันโตยะสัจจโนกาละกัญชามหาวิสปาอสุราธนเวกษาวิปัเจติสุติจจะปะหาราโทนมุจิสาสัตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามากาสันนิหิทวาพะลิขเสลังราหุปธามุปาขมุลสมโยธานิปันติิภกขุตัน อาโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายุตถาคมุูวรุณาวรุณาเทวาโสมุจจะยะะสาสานเมตตากรุณากายิกาอาคุติวายยสัสิโนทัศเตตทัศฐากายาสัพพินันตวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมูทมานาพิกามุงพิกุณังสมิติงมนังเวณูจะเทวาสาหาริจะอสมาจะทุเยยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทรรมคูปุรากิตา สุริยัสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานคาตานิปุรกิตาวาอาคูมันทวาราหากาวัสุนังวัสโวเสธโวสกูปะค้าปุรินตทโท,ททัศเศรษฐาสากายาสัพพีนันตะวนันนิโนอิทิมันตตชติมันตตวันนวันตตยัสสนโนมุทมนาพิกามุนพิกุลังสิมิติงวังอาธากูสหภูเทวาชลคะชละมก,กิสิกขาริวะอริตกา,าจโรชาจาัอุม,มาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมมจาจัปอาจุตาจะอเนชะกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวัสวันีสิโน ท่าเสติทาสักยายสัพเพนานตวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยัสสสิโนมุธมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมวนังสมนามหาสมนามนุษสามมนุษสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมนุปตุสิกาอัตคูหัโยเทวาเยจโรหิตตวาสสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสสิโนท่าเสติท่าสักยายสัพเพนานตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมุธมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมวนัง สุกากรุมหาอารุณาอากูเวคณะสาสะอุตาตะขยหาปัมโมคขาอากูเทววิจขนาสัทามตาหารกาชามิสกาจยสัสิโนท่นายังอาคาปชุมโนโยทิสาอภิวัต,ติท่าเสเตทัศธากยาสัาาสพเพน,นันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสินโนโมทมานามพิการมุงพิคุนังสมิติมนังขีมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัสิโนสัมวิตกาลามัสิสถาชุตินามาจาสวานิมารตินโนอากูอัตากูกปะรนิมิตา ทัศเตติทัศธากายาสัพพินันตวันนิโนยิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยะสัสิโนโมทมนาพิการมุงพิคุณังสมิติงมนังสัตเทเตถวันิกายาสัพเพนันตะวันนิโนนามันวะเยนะอากันจุมเยจันยีสติสาสหะปุถุตชาติมกีลังโอคตินะมนาสวังทะเกโมคะตรังนาคังจันทังวะอจิตาติตังสุปรมาปรมัตตุจัตบุตตาอิติมันโตสหเสนังกุมารุติโสจัตสุปัคะสัมิติงมนังสารสัพพมลโลการังมหาพรมาพิติติติอุปปันโนชุติมันต พิสมากายูยยัสะจิโสทัศเศรษฐีสระอากูปเจคัสวัตติโนเตสันจามัจจตูอากาหฮาลิตูปริวาริตตเตจะสเพอภิกันเตสินเตติเวสุภมเกมารเจนาพิการิปันสะกนาสะมันติยังเอถาคณะพันธะมาตราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิทากจินังอิติตถฐมหาเสนโนกนาเสนังอภิษยิปันนิณาตละมหันจะสรังกตะวานะเพระวังยะถาปวุสกูเมโขท่นนัยันตูสวิชกูตัฐาโสปจุฑาวติสังกุโตอัสยังวสี ตันจะสัพพังอภินญญาว่าวกิตตวานจักรคูมาตตัวมันตยิส <opus My S 2> ัทธาสาวัเกยศาสนีะเตมราสนาพิกันตาเตวิชานาตาพิกโวเตจะตับปั๊บมะกรูงจตวาพุทธะศาสนังวิตะราเคหิปกามุงเนสังลุมวรปิอินเจยุงสัพเวิจิตาสังคมาปยัดตีตาญาสิสิโนโมทันติสหปูเตหิสวกาเตชะเนสุตตติสิบเอ็ดบนส่วนมังกรสุตังอเซวนาจะพายนังปันทิตานันจศิวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคัลมุตตมังปฏิรูปะเทสะวาสุจักปุเพจักกตาปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจักเอตัมมังคัลมุตตมังพาหุสัจจัญจสิปัญจวินโยจะสุขีสิกิโตสุภาษิตาจายาวาจาเอตัมมังคัลมุตตมังมัตตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังกขุอนายกุลากัจกรรมันตาเอตัมมังคัลมุตตมังทานัณจัตธรรมจริยาจัญาตการันจสังกขุอนละวจานิกรรมานิเอตัมมังคัลมุตตมังอรติวิรติปปามัจชปานาจัสัญญมุุุออััััปปมมมมมมาาโตตตตจสงคง คาราวานิโมโตนิวาตจาุจะสันตุธีจะกตัญยุตาการเลนะธรรมสวนานังอิตัมังคลมุตตมังขันตีจะโวสวะจัสตา,า,า,าสัมานั้นจะทัศนังการเลนะธรรมาสาักชาอิตัมังคลมุตตมังตปูจะพ,พรหมจริยันจะอริยะสัจานะทัศนังนิพานสัจจ,าานะจิกิริยาจะอิตัมังคลมุตตมังพุทธะโลกัมโลกะธรรม,มีจิตตังยัศะนักกรรมปติอโศกังวิรชังเคมังอิตัมังคลมุตตมังเอตาทิสาณิกตวานะ สัพพตะมะปราชิตาสัพพตะโสติงคจันติตันเตสังมังคละมุตตมันติ12บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังณโงสังมังกิติตถาคตีนะอิธัมปิพุตเทรัตนังปณิตังปันอิเตนะสัจเจนะสุวัติฮโธตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัจคาสกยามุนีสมาหิโตณเตนะธรรมเมนะสมาติกิจิอิธัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโฮตุ ยมพุทธะเศรษปาริวันนียิสุจินสมาธิมนันตะริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมุนักวิชติอิธรรมปิธรรมเอรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิหนตุเยปุกุลาอัตตสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุกานิหุนติเตทักขินยาสุกัสสะสาวก่าเอเตสุตินานิมหาปะานิอิธรรมปิสังเคิรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิหนตุเยสุปายุตามนัสสาธันมินะนิกายมโนโคตมัสสาสามิเตปฏิปตาอมตังมิไกยะรัฐามุตานิปุติง ผู้ช่ำมนาอิทัมปิสังเครตนางปณิตังเอตินะสัจเจนะสุวติฮวันตุขีนังปุรานังระวังนติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกผาวัสมินเตกีนะพิชาอวิรุณิชนทาอิปันติเีรายธายมปฏิโปอิทัมปิสังเครตนังปณิตังเอตินะสัจเจนะสุวติฮวันตุสิบสามบทสวดธรรมบทสารสวรอัตตาหวีชิตังเสยยูยาจายังอิตระประชาอัตตาทันตสสะปูชสะนิจังสัญญาตาจาริโน นนวเทโณนคันตะโพนมาโรสหะปุมุนาชิตังอปชิตังกัญยราตถารุปัสสะชนตโนสิบสี่บุสูตรเกษมกุจสูตรพาสิตามิทังเทนะภควัตตาชนะตาปัสสตาอราหตาสมมาสัมพุทธินะอิตตุเฮเมตุหิมาอนุสาวรีนามาปรมะปรายมาอิติกิรายามาปิตกะสัมปทานีนามาตักกะเฮตุมาเนยักะเฮนามาอาการะปริวัติวิตักเกนามาทิฏฐินิชานคันติยามาพระภารูปะ ตายะมาสมโนโนคารุยะธาตุมิหีอัตานาวัชชนิยะธาอิมีธรรมะอกุศลาอิมีธรรมะสวัชชยอิมีธรรมะวินโยคาระฮิตาอิมีธรรมะสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสวัตตันติอตัตุมิหีปชาเฮยะธายะธาตุมีอัตานาวัชชนิยะธาอิมีธรรมะกุศลาอิมีธรรมะอนาวัชชะอิมีธรรมะวินโยปัสสถาอิมีธรรมะสมัตตาสมาธินาอิตายะสุขายะสวัตตันติอตัตุมิหีอุปัสปัญจะมิหาเรยาธาติ สิบห like ้าประวัอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมะปามายงชั่ลุปนิตัสสะนัสันติตานาเอตังพยังมรณีเปคามานุปุญญานิการิราถสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตะมะปามายังชั่ลุปนิตัสสะนัสันติตานาเอตังพยังมรณีเปคามานุโลกาไิสังปชาหีสันติเปโขโยธากายยณะสัญญมัวาจายาอุตจิตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายังโหติยังชีวะมานุปการโรติปุญญงธรรมวะวีรคติธรรมจารีนธรรมโมสุจิโนสุขะ มาวะหาติเอสานิสังสซธรรมีสุจินีนาทุกติมคจันติธรรมะจารีสเพสังคาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสติอัตฐะนิพินติติตุคีเอสัมมโควิสุทิยาสเพสังคาราตุขาติยถาปัญญายะปัสติอัฏานิปินติติตุคีเอสัมมโควิสุทิยาสเพธมะอนัตติยถาปัญญายะปัสติอัฏานิปินติติตุคีเอสัมมโควิสุทิยาเจ็ดหกบทสวดอภิณังค์กัจฉลกอภิณังคธาณเมเกตุ ปัญญายะมีทวีตังกันเหยยะอปันกังภาวุธเวสรังังยันติปปัตตานิวนานิจักรามารุขเจตยานิมนุสสามะพยาตจิตาเนตังโคเสรนังคีมังเนตังเสรนนมุตมังเนตังเสรนมากามาสะปะตุกาภูมุจติโยจะพุทันจะธรรมันจะสังกัจจะเสรนังกัตุจตาริอริยะสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปัตังทุกขะจจะอติกรรมังอริยัญจักรังกีกลางทุกขุปัสมาคามินัง ดินตังเอตังโขสรณะเคี๋มังเอตังสารณงมุตตะังเอตังสารณะมักมะสัพปะทุขาปมุตจติสิบเจ็ดบุตรสาวพระเทกรตากถาอติตังนานาวะคามยะนปัติกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึ่งซึ่งถึงล่วงแล้วไม่ควรเมื่อหวังสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงเจตตีตามไปนั้นตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนังจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหี มณุภะโรหีก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งเงียเงียบไม่คอนแขลนในธรรมนั้นนั้นไดบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นน,นั้นให้ปลุกปงเถิดอัชเิวะกิจจะมาตัปังกโกชัญญามระนังสุวีพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะดูความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขะรันตนินะมหาสีนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับปัจจุแล้ผู้มีเสน่ห์อย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปินอหูุระตะมัดตันทิตัง ตังเวพัตเทกระตโตติสันโตอธิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคารานทั้งวันแรกคือนั้นเลยว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีเลยสิ 18. บแปดบทสวดพินปัจจวีขณาปาเัะจราธรรมูมมหิฉรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา,าจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ปยาทีธ่ธรรมมมหิปยาตินอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา,าจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะนังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วมพลความตายเป็นไม่ได้สเพยีมีปีมนาปีนานาพาวูวินาพาวูเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องปฏิบัตจากของละของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกไม่เหกรรมวิมาทายาตูกรรมโยนิกรรมปันตุกรรมปฏิสารนูเรามีกรรมเป็นกาของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกตะดิสามีกัลยนณังวาปราปกะวาตัสทายาท พระวิษณมิเราทํนนากรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินังปัจจพิคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ <c oughs> ว,วันเถิดสิบเก้าปุสวดิปตาวิโยชนกถาทุกขปตาจินิทุกขาปยาปตาจินิพุยาโสกปตาจินิโสกขโคนตุสัพเพปปานโม,มอ,อิตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสเพเหวะนุโมุตตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังธัตันตุสัทธายะสีลังละกันตุสัพพะทา ภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตากาตาสเพพุทาภรปตาปจจกันนันจะอย่างพลังอรันจนันตติชนะรกรรมตาวิสปะโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานนักคาถาฮันธรรมยังปฏิทานนักคาถาอยู่พนามเสียาเทวตาสันติวิหารวัชินีตูเปกเรปุติกเรติหิงตยหิงตาธรรมทานีนะวัดพระวันตุปูชิตาโสจิงกรุนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชานวกาจัพิขบูสารามิกาธนปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสรา สปานภปูตาสุติตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจันทสัมภวาสังเสตชาตาอัฐบูปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสภัยสเพปิตุกัสสกรุณตุสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมัทราชปุกละสังโกหตุสมังโกวะอัธายะใจตายาจัตอมีรักกตุสตโมสเพปิธรรมจาริโมวุติงสปาปุยามะธรรมีอริยปวีติต ี่ส,ส,ส,สิบเอ็ดบสทสัพพะปฏิทานกาถาปุญญสิธานิกัตตะยานัญญาณิกตานิเมตสัญจักาคิโนบุลตุสัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาตโทยทิะยะทฐาเมจะปยาทิทฐาวาอันเยมัชะเตมัชตะเวริโนสัตตาติทันติโลกสมิงเตปุมาจะตุโยนิกาปเจกะจตุโวกาลาสังสารันตาพระวาพระวียาตังเยปฏิทานมีอนูโมทันตุเตยสยัง เยจิมังนับประชานินติธิวาเตสันนิเมทะยุงขอสัตตั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนให่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญตั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชน่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาขงข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ตั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกินในปูมสามเกินในกำหนดสี่มีขันห้าและกันหกมีคัน้าและคันหนึ่งและกันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในพวกน้อยและพวกใหญ่ สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่าน,นั้นมะยาตินันทปุญญาณังอนุโม,มทนาหิรตุนานสเปสตาสตาหตุนตุอเวลาชุกชิวิโนโเคมปะาาปะธรรมจัปปะปนตุเตสาสาชิจตังสุภาเพราะเหตุขืออนุโม,มทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด แลจงถึงต่างอัน,กนเกษมเถิดขอขวบังงินดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพรัตานาไตรด้วยการสัตยาใหญบทสวดมนตประสูติพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดี i, จงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงไว้ข้ขาพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมุนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอุทิศให้แก่ข้าพเจ้าและบระตุพระกิริยิพิณาต ดูมมลนิธิสมเด็จพระยาน,นสังมรวัดรนวิมนนวิวิหารตลอดจนวัตถุมงคลตั้งหลายที่สามจงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในนาโคตขอจงเปลี่ยนดุลภาพแห่งพระประเดษและขงมงคลในพระกระทางต่างขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการทอ้